มาก็กลับกันมากับเกม Line Ranger นะผม <laughs> วันนี้ผมก็ได้ข้อสรุปแล้วครับผมว่าผมจะปั้นคาคุโจนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะให้ดูวัสดุของผมนะ ผมแบบเตรียมมาจนแบบสามารถอัพทั้งไมกี้และอิสนะ9ดาวได้อะ คือผมเตรียมมานะผม เยอะมากครับผมนี่ยาวไหวพริบ52อันนะ ว่องไวก็89นะ พลังอีก51คือผมขึ้น9ดาวได้ทุกตัวนะไม่ว่าจะได้ตัวไหนใช่ก็คือแบบ ขึ้นตัวอะไรผมก็ได้ทั้งนั้นน่ะ แต่ผมแบบได้ตัวที่โคตรไม่ดีอ่ะอย่าง คาคุโจกับไทเคอ่ะทุกคน คือถ้าได้ไมกี้กับอิซานะที่ผมรีวิวต้อง2ตัว9ดาวเลยนะ ที่ผมมีเยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะผมเพราะว่า ไอ้รอบโคลาโบดิจิมอนผมแม่งเกลือมากเลยนะ นี่ที่ผมบ่นไปนะ ดู ดิจิมอนผมเกลือนะผมก็เลยมีทรัพยากร เยอะนะผมที่จะขึ้น9ดาวนะ ดูครับ นี่ ดิจิมอนไม่ได้สักตัวครับ แสงรอบมืดของบาวทางเสือก็ไม่ได้ครับ รอบเบาไอ้ไม่ใช่บาวมูลปั่นจักรยานก็ไม่ได้ครับ ตอน return บาวล็อกไอ้ที่มันกลับมาให้สุ่มอ่ะผมก็ไม่ได้นะ โห มาปั้นกันเลยยัดกบให้ตันเลยครับ ตัวมันก็เก่งนั่นแหละ จริงๆผมมองว่าก็พอๆกับสตาร์คผมเลย แต่น่าจะดีกว่าสตาร์คเพราะว่ามีความสามารถ สร้างร่างโคลนกับพีชีพนะสตาร์คเป็นฟื้นพลังนะผม9ดาวดีๆก็จะเป็นเพิ่มแร่นะ เพราะงั้นผมก็ยังคิดว่าคาคุโจดีกว่าผมเลยจะเอาคาคุโจมาแทนสตาร์คแต่สตาร์คก็ยังใช้อยู่นะ เรียบร้อยตันแล้วครับ เดี๋ยวผมยัดเวลนะ ยัดกบเลย อันนี้ผมเช็คนะ กบเหลือ13ตัว เหลือน้อยเหลือ12นะเมื่อกี้เหมือนเห็นกบอัลต้า2ดาว ไปใส่ตัวแบบไม่ดีไม่ดีไปนะ ตัวนี้นี่ความสามารถมัน ดูแล้วมันตึงๆว่ะผมขอไว้ก่อนละกัน สงวนไว้นะ <laughs> มา คาคุโจต้องตันแล้วนะครับจังหวะนี้ ใส่ไปใส่ไป ดัมปี้นี่เป็นตัวแรกที่ผมได้ในไอดีนี้ด้วยนะ ผมจำได้นะ จัดไปตันแล้วครับ เพิ่มระดับไปเลย เดี๋ยวดูหน่อยสิว่า โอ้เห็นไหม ดูที่คนหุ่นหินปุกตือผมก็มี8นะ คือพร้อมขึ้น2ตัวจริงๆนะ เดี๋ยวผมขอดูภารกิจก่อนว่า ถ้าขึ้นแบบ ไออัลต้าไป9ดาวจะได้กบไหม โอ้โหไม่ได้ครับ มีแค่อิซานะกับไมกี้ โอเค โอเค อย่างนั้นผมจะสลับเป็นไฮเปอร์ก่อนนะ ผมจะเอาเพชร เดี๋ยวผม ขอตัวไปหา ไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็หาครบแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะมาผสมนะ คือผมหาแล้วแต่ยังไม่ได้ผสมนะผม ไปผสมเลย ผู้จัดการเมดิซี่นะผม เรียบร้อยแล้วก็ตัวไปนะพลทหารคัดลิงนะผม ไปยัดไปยัดไป เรียบร้อย แล้วก็เซนทอร์นะผม โอ้โหเซนทอร์ผมเหลือแค่นี้นะผม ผมยัดกบเลยนะ ผมว่าจะยัดกบไปเลย ไม่เป็นไรนะ ยังไงกบพวกนี้ก็หาง่ายอยู่แล้ว ถึงได้ไมกี้เดี๋ยวผมก็ไปหามาเองก็ได้นะผม เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเป็นไฮเปอร์แล้วครับ เรียบร้อยครับ ได้ความสามารถพีชีพ2นะ เมื่อกี้นึกว่าเด้งภารกิจนะ <laughs> ขอดูเพื่อความชัวร์ โอเค ไม่มีนะ มีแค่มันจิโร่กับไอตัวนี้นะ9ดาวเลย ขอร่างโคลนอ่ะ เออ ที่ดีที่สุดเลย เอามา อุ้ย เออ อย่างนี้ดิวะ เกลือไมกี้กับอิซานะ อย่างน้อยความสามารถ9ดาวเขาแบบดีๆหน่อยละกัน โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนของก่อน โฆษณานะผม <laughs> เออ เดี๋ยวทุกคนได้ดูโฆษณาไปอีกนานนะ น่าจะเปลี่ยนของกับเยอะอยู่อะ แต่เพราะผมจะเอาของสตาร์กมาให้นะ ไปกดกากบาทไปเลยนี่ แล้วผมก็จะไปเอาของสตาร์กมานะ เป็นชุด นาโนนะผม ไป ตรงกลางดีผมไปหาเครื่องประดับเฉยเลยนะ <laughs> นี่แหละ ของสตาร์กเลยนะ เอามันเลย เอามันเลย กำลังคิดอยู่นะว่าผมจะเอาแหวนของสตาร์กไปด้วยหรือเปล่า โฆษณาโตโยต้า มอเตอร์ไทยแลนด์นะผม <laughs> ร้อยครับ คาคุโจ ชุดชายนาโน ไปเลยครับ อิ่มอิ่ม ผมว่าผม ไปเอาของสตาร์กมาเพิ่มด้วยดีกว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวผมจะเอาคาคุโจเป็นตัวหลักนะ อย่าอยู่ทีมเออ่ะ อัพเวลก่อนละกัน ผมจะอัพให้ตันไปเลย ยัดกบก่อนนะ เลียวนาร์ด9ดาว ยัดไปเลย วันนี้คาคุโจต้องสุด จริงๆให้สุดก็ต้องปั้นตันแหละ แต่ผมมีแผนแล้วนะว่าตอนนี้ผมจะอัพ ลูเดียสให้ตันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ไมกี้นะผมก็จะปั้นลูเดียสแทน ให้ลูเดียสเนี่ยยิงทีเดียวไมกี้แตกไปเลยนะ ก็คือถ้าได้ไมกี้ผมก็จะปั้นไมกี้แม็กก่อนลูเดียสนะ ก็ทำไงได้ว่าผมอวยอะครับ ก็ผมอวยไมกี้อะ แต่ก็ไม่ได้นะผมก็ ค่อนข้างเสียใจอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูนะ ยังเหลืออีก 27 วัน เหลืออีกเยอะอะ ผมคิดว่าเดี๋ยวช่วง แบบบัฟคู่เทพแล้วใกล้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสุ่มอีกรอบแล้วกัน ตอนนี้ขอเก็บตั๋วกับเพชรอะไรให้เรียบร้อย เราไปสุ่มแบบวันสุดท้ายเลยนะ วันกับท้ายๆอ่ะที่มันบัฟคู่เทพมานะ ตอนนี้ตัวผมก็หมดแล้วว่ะ ผมน่าจะต้องยัดตัว stage จุติว่ะทุกคน ใช่ น่าจะได้ยัดตัว stage จุติจริงๆนะ ไม่เหลือจริงๆแล้ว <laughs> แล้วรอบที่มันไอ้การันตีแสงมืดผมก็สุ่มได้บอสแสงอีกนะ โคตรเกลือเลย ไปต้องยัดตัว stage จุติละ ยังไงก็หาใหม่ได้อยู่ละ ไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป อู้ตัว stat จุติผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมผมไม่เอารวมกันวะเนี่ยพวกเนี้ย ก็ไม่รู้กับตัวเองเหมือนกันนะ ยัดอีกนิดหน่อยใกล้ตันแล้วใกล้ตันแล้ว157แล้ว157แล้วไปพลทหารคลัด คัดอีกตัว ลีอา ไปครับ ตันแล้วครับผม หมายถึงเวลตัน160นะ <laughs> เรียบร้อยครับ หาของให้สตาร์ก่อน น่าจะต้องขโมยมาจากฮาน่านะผม โฆษณาโตโยต้าอีกแล้ว กดออกไปเลยนี่แน่ เรียบร้อยขอโทษนะโฮชิไม่ใช่ฮานะ <laughs> ไปครับใส่ไปเลยถึงจะเป็นของน้ำก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมต้องถอดแหวนด้วย เพราะว่าสตาร์มันใช้แร่เยอะนะ ผมไปใช้อันนี้ก่อน ไอเข็มขัดอมตะนั่นแหละเอามาจากไอคีสกีเลยสตาร์ต้องอย่างน้อยต้องใส่แร่นะ ไม่งั้นแร่จะใช้เยอะ คลาไปล่างไฮเปอร์ จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะจริงถือว่าน้อยเลย 1,650 เอง ใส่ไปเลย แร่เหลือ 1,070 นะ ถ้าไปลงสนามจริงก็ 900 800 800 900แหละ ส่วนคาคุโจตอนนี้มันมี buff อันนี้อยู่นะผม buff ลดแร่กับ ระยะ cooldown นะ ไอมันเรียกว่าอะไรวะ ลืม <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวผมรอ buff หมดก่อนแล้วผมจะมารีวิวอีกรอบนะ ใส่แหวนไปเลยนะ ตอนนี้ก็เป็น 1,070 นะ แร่ของคาคุโจ เข้าทีม A เลยครับ ทีม B ก็กลายเป็นสตาร์กนะ ก็ยังใช้เหมือนเดิมไม่แหละ แค่จะโหดน้อยลงเฉย ไป ผมรีวิวใน stage หลักก่อน PVP คนนกหมด <laughs> ขออภัยครับ ผมเพิ่งตีไปเมื่อเช้าแล้วผมลืมนะ มาคาคุโจไปไปไป ขอรับชมความโหดหน่อยดี ดูซิมันจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะ ใช้561แต่ตอนนี้มันมี buff อยู่นะ ร่างโคลนไม่ติดเลยวะ เฮ้ยติดแล้วว่ะ รอบที่3เองนะก็ติดแล้ว ติดดีอยู่นะ นี่ โหดเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ดูง่อยๆเหมือนกันว่ะ หลายรอบเลยกว่าจะตาย ผมน่าจะต้องไปหา เกียร์โดนแน่นอนให้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องน่าจะต้องไปหาคาถาเซลลี่มาให้นะ โอเค ก็ถือว่า โหดในระดับหนึ่งนะ ขออภัยนะที่ไม่ได้ รีวิวใน PVP นะ ขนนกหมดนะครับผม ผมขอเปลี่ยนทีมป้องกันหน่อยละกัน ก็ได้ buff มัน ไม่ได้ buff หน้าป้อมนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากให้ buff หน้าป้อมนะ ไม่ใช่ buff แบบไปถึงศัตรูแล้วค่อย buff เงี้ย โอเค9ดาว3ตัวนะผม วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับบ๊ายบาย